สวัสดีครับคุณผู้ชม เครื่องลับคมปัฏตาเลี่ยนวันนี้ทำงานอีกแล้วนะครับ ก็ มีเข้ามาเรื่อยๆฮะถ้าคุณผู้ชมที่ สนใจฮะที่ เขาเรียกว่าจะส่งมารับนะฮะเราก็รับให้แต่ถ้าเกิดว่า มีใกล้ๆนะฮะใกล้ๆอย่างที่ไหนที่จะซื้อเครื่องรับปัฏตาเลี่ยนไปเนี่ยเราก็จะ ส่งไปให้ที่ทางที่เราที่เป็นผู้ค้าของเรานะฮะที่เราส่งปัฏตาเลี่ยนนะฮะอย่างสมมุติว่าที่อำเภอ ทางอำเภอทางชัยภูมิฮะก็จะมีอยู่ที่หนึ่งฮะ แล้วก็ที่ภูเก็ตก็มีอยู่ที่หนึ่งนะฮะภูเก็ตก็มีนะครับ สนใจอยาก ลูกค้าสนใจอยากจะซื้อเครื่องรับปัฏตาเลี่ยนไปที่จะไปเปิดให้บริการฮะสามารถที่จะติดต่อเราได้นะครับแล้วก็อย่างเครื่องนี้เราใช้มาประมาณ training ให้กับลูกค้ามาประมาณ 4-5 ปีแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนจริงๆแล้วเราใช้น้อยนะฮะอย่างเงี้ยอย่างคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ อันนี้เรา ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะเพราะว่าคือนอกจากลูกค้าสั่งเครื่องมาเราถึงจะ ไป training แล้วก็ส่วนมากเครื่องพวกนี้ก็จะอยู่กับเราได้ ตลอดชีวิตแล้วครับหรืออาจจะถึงลูกถึงหลานเพราะเครื่องพวกนี้ไม่ค่อยเสียครับแล้วก็ตัวจานเนี่ยจานหนึ่ง16 นิ้วนะฮะนี่มีความกว้าง 16 นิ้วนะครับแล้วก็ แผ่นอลูมิเนียมออกไซด์ตัวนี้เราก็จะ ขึ้นคมให้ฟรี1ครั้งนะฮะสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปแต่ก็คงจะใช้ได้เป็น 10 ปีแล้วก็มาเจอกันนะฮะเพราะว่าแต่ถ้าเกิดว่ามีงานรับทุกวัน คนที่ทำธุรกิจแล้วก็ต้องการงานรับทุกวันนี้ผมก็คิดว่าไม่นานก็คงต้องใช้บริการเพราะว่าคืออันนี้จะมีร่องจะมีทั้งสองด้านนะฮะจะมีทั้งสองด้านเสร็จแล้วลูกค้าก็จะ ใช้ไปประมาณถ้าลูกค้าเยอะๆนะฮะประมาณ ปี2 ปี ก็โอเคแล้วครับ 2-3 ปีไม่น่าจะเกิน5 ปีบวกลบไม่เกิน5 ปีฮะผมบอกได้เลยบวกลบไม่เกิน5 ปีมาขึ้นร่องใหม่ ขึ้นร่องใหม่เราก็ขึ้นให้ฟรีฮะไม่คิดสตังค์นะครับในกรณีที่ซื้อเครื่องเราไปนะฮะ ไม่ใช่ เราและอีกอย่างหนึ่งฮะเราก็ ดูแลกันตลอดชีพฮะตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังดูแลกันตลอดไปนะครับสำหรับ การ service แห่งด้านการบริการต่างๆนี่นะฮะก็อันนี้ ผมแกะ ออกมาแล้วนะฮะ แกะออกมานะ จะสังเกตเห็นได้ง่ายนะฮะว่าใบปัฏตาเลี่ยนเนี่ย อาจจะดีไม่ดีก็คือจะมีความ มีแรงดูดฮะแรงดูดของ แม่เหล็กฮะ แรงดูดเยอะเลยนะครับผม อันนี้ ล้างทำความสะอาดนิดนึง ส่วนมากเขาก็ไม่ล้างกันแล้วฮะเสร็จแล้วก็จะตัวมีบาดนะฮะคุณผู้ชมเห็นฮะ ใส่ไว้ตรงนี้ฮะตอนนี้อันนี้ เสร็จแล้วเราก็วางอย่างนี้เลยเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวแล้วส่วนอันนี้นะฮะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับผมอันนี้เราก็อย่างนี้ฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้แม่เหล็กเขาจะดึงเสร็จเรียบร้อยเราก็มาตั้งเวลานะฮะ2 นาทีนะครับ ลองตั้งเวลากระดูนะครับ สำหรับอันนี้เป็นขนกระต่ายนะฮะขนกระต่ายซึ่งอ่อนกว่าผมคนนะฮะอ่อนกว่าผมคนมากเลยแล้วก็ เอาไว้สำหรับ test งานหลังที่เรารับแล้วนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะฮะตรงนี้เห็นไหมฮะครบแล้วนะฮะ2 นาทีอันนี้เขาก็จะ ขัดคมได้เงางามนะครับเสร็จแล้วเราก็ ใช้แปรงฮะใช้แปรงสีฟันนะฮะใช้แปรงหรือขนแปรงนุ่มๆนะฮะ ล้างนะฮะล้างทำความสะอาดเสียคืออันนี้ก็คือกากเพชรก็จะเขาจะอยู่ในนี้ฮะจะอยู่ในอ่างน้ำแล้วก็เสร็จแล้วก็จะมีอยู่ในนี้บ้างนะฮะแล้วก็ ล้างออกนะครับล้างออกเสร็จแล้วนะฮะเราก็ มาดูกัน นะฮะมาดูกันว่าเขายังมีเศษอยู่ไหมถ้ายังไม่แน่ใจก็ ล้างออกไปเรื่อยๆเสร็จแล้ว คุณผู้ชมสังเกตเห็นได้ว่า ผมเอา อันนี้มาทำไมก็คืออันนี้ฮะกระดาษทิชชู่ฮะ เสร็จแล้วฮะใช้กระดาษ ทิชชู่ซับอีกทีหนึ่ง ซับ ก็จะมีคราบนะฮะเขาเรียกว่ามีคราบ พวก กากเพชรนะฮะ กากเพชรเขาติดอยู่เสร็จแล้วใช่ไหมฮะอันนี้เสร็จแล้วก็ด้วยความงามของเขาที่ขึ้นเนี่ยเราทำให้เรารู้ว่า เขาคมแล้วเราก็ไม่ต้องกังวลเลยฮะแล้วก็สามารถที่จะ ทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะเขาจะปรับหน้าให้เสมอกันเห็นไหมฮะ คุณผู้ชมเขาจะปรับหน้าให้เสมอกันเพื่อ สัมผัสนะสัมผัสหน้า จะได้สัมผัสหน้าได้อย่างแม่นยำนะครับแล้วก็ ละเอียดอ่อนนะครับสำหรับคนที่ใช้นะครับ อันนี้พยายามเปลี่ยนใหม่ฮะอย่างกระดาษทิชชู่เนี่ยเปลี่ยนใหม่ ตลอดเวลานะฮะ เปลี่ยนใหม่เพื่อให้ กากเพชรออกให้หมดฮะ อันนี้นะฮะ ใช้เวลาเพียง2 นาทีคุณก็สามารถที่จะ ให้บริการลูกค้าได้แล้วครับ เสร็จแล้วก็ฉีดน้ำยา นะฮะฉีดน้ำยาเสร็จเราก็ ประกอบได้เลยอันนี้สำหรับการเรื่องการประกอบเนี่ย ช่างที่เป็นร้านตัดผมจะค่อนข้างเก่งเพราะว่าเขาจะมีความ เขาจะรู้จังหวะจะโคนของ ปัฏตาเลี่ยนดีนะครับ แต่สำหรับช่างที่มีความชำนาญแล้วก็ยิ่งไม่มีปัญหานะฮะกับเครื่องตัวนี้นะครับ อันนี้เราก็ปรับแต่งให้ ดูซิว่าปรับแต่งให้มันปรับแต่งปัฏตาเลี่ยนให้มัน สลับฟันปลานะฮะ ก็คือช่างเก่งๆจะรู้ช่างเก่งๆแล้วก็บางท่านจะรู้เลยว่าสลับฟันปลาคือแบบไหนนะฮะแล้วก็เขาจะรับได้ดีกว่าจะ ตัดได้ดีกว่า คราวนี้ เสร็จแล้วเราก็มาลองกันนะฮะ ลองกันแบบไหน ลองด้วยขนกระต่ายฮะไม่ใช่ขนคน ขนกระต่ายที่เราสั่งมาแล้วก็ สั่งมาพิเศษนะเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ ทำนะฮะได้ทำแล้วได้ มีคน ไม่ทราบเป็นไร ก็เดี๋ยวลองปรับดูอันเนี้ย ด้วยความเคารพนะฮะผม ไม่เก่งกว่าช่างแล้วครับเพราะว่า แบบนี้เป็นการปรับตัวนี้ นะฮะการปรับ นะฮะ นี่แหละฮะคือ ด้วยความที่เราไม่เก่งกว่าช่างนะฮะคือช่างตัดผมเขาจะเก่งกว่า แล้วก็เขาจะรู้จังหวะจะโคนในการที่ปรับแต่งพวกนี้มากกว่านะฮะ ก็ จะปรับได้ดีกว่า คืออันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายในนี้ผมถึงบอกคุณผู้ชมว่า ผมสู้ช่างไม่ได้แน่ช่างอาจจะรู้จังหวะจะโคนของปัฏตาเลี่ยนดีนะฮะ แล้วถามว่าคมไหมเดี๋ยวเราดูกัน นะครับ แต่อันนี้มันดังผมก็เลยต้องปรับซิก่อน นะฮะ ถ้าถามเนี่ยฮะ นี่คือขนกระต่ายนะฮะ ขนกระต่าย คือถ้าตัดขนกระต่ายได้สบายมากเลยฮะ นะฮะ นี่คือขนกระต่ายเขาจะตัดได้สวยเพราะขนกระต่ายนุ่มฮะเวลาตัด ขนแมวขน สุนัขบางตัวบางอย่างเนี่ยสามารถที่จะตัดได้เลย อันนี้ก็เช่นเดียวกันคือ หลังจากที่เรา ลองดูแล้วก็คมนะฮะคมได้ ตามที่เราต้องการก็คือตัดขนกระต่ายขาดนะครับ แล้วก็เรียนให้คุณผู้ชมได้ทราบว่าเครื่องนี้นะฮะเราพร้อมตอนนี้เราทางบริษัทเรามีโครงการที่จะ ปล่อยนะฮะก็คือเครื่องนี้เราถ้ารวมเบ็ดเสร็จนะฮะรวมเบ็ดเสร็จอยู่ที่รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ส่งไป ส่งแล้วก็ training ให้กับ คุณผู้ชม หรือท่านที่สนใจนะฮะเครื่องตัวนี้อยู่ที่ 80,000 บาทนะครับ 80,000 บาทก็คือครึ่งของราคาเลยฮะครึ่งเกือบเกือบครึ่งฮะแล้วก็จะมี น้ำยาแล้วก็ผงขัดแล้วก็อุปกรณ์เพิ่มเติมอีกหลายอย่างเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมไม่ต้องดิ้นรนหาสินค้า ไม่ต้องโดนหาสินค้าบางอย่างนะฮะก็คือไม่ต้องหาอะไรอุปกรณ์เพิ่มเติม ตัวนี้เรามีให้ครบหมดนะครับ วันนี้ก็ เพียงเท่านี้ครับก็ จะ ต้องปรับและส่งไปให้ เจ้าของนะครับพันจ่าอากาศพันอากาศเอกนะฮะ พิเชษนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ